ฉากนี้น้ำลึกปะ ลึกปะ ถ้าลึกจะไปโดดน้ำ ฉากนี้น้ำลึกปะ ตรงกลางโดดได้ใช่ไหมโอเคงั้นไม่ต้องยิงเดี๋ยวโดดน้ำก็ได้ โอเคครับ Ready and gentlemen, welcome to World of Tanks ที จี พี แอล Tournament มาคนเดียวก็เปลี่ยวได้ October นะครับ Road to อยากจะลองยิงพี่จัง เครื่องใครติดไฟให้วิ่งลงน้ำนะฮะ รอบนี้รอบที่สามแล้วฮะ นี่ครับ มาดันตูดหน่อยเด้ อย่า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 ดูการเข้าโค้งกันก่อนรถถังผมมันช้ามากเลย อาบน้ำครับนะอยากอาบน้ำเมื่อไหร่ต้องไปเจ้าสมุทรนี่ลงน้ำเลยแตรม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  เฮ้ยมันลึกจริงไหมเนี่ย โอ้โหวิ่งมาโคตรไกลเลย โอเคโอเคโอเค นะครับ อย่าสาดน้ำได้ไหม ช่วยเห็นใจกันบ้าง ไหนมีใครเอามีใครมายิงผมยังจะยิงอีกนะ เสาไปกลัวแต่แดงแตงแตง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 ดิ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 งลองไงวะแต่เด้งติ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 งนะ หรือวันพักค่าครับเพลงต้นหอมครับต้องถืออะไรอย่างเงี้ย แดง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 ใช่ปะแดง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 ใช่ปะวะ อ้าวผมสาวกนิคุนะไม่ใช่มิกุเหรอกรรมขออภัยนะคนละเรื่องแล้วฮะ แล้วนิคุมันคืออะไรอ่ะ แล้วคุณขจรโดนยิงตายไปแล้วครับนะ ที่พี่พูดนะฮะ เอามาดูเกมกันนะ มิคุมิคุนะฮะ แต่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 โอ้โหแล้วโดนยิงตายไปแล้วครับ พี โอ Big Sam Big Sam Big Sam ที สาม สี่ Big Sam Big Sam Big Sam สู้สู้ Big Sam สู้ตาย Big Sam สู้จนตายตายเลย Big Sam Big Sam สู้สู้ Big Sam ฆ่ามัน Big Sam ยิงมันเลย Big Sam หันปืนไว้หน่อยดิเอา Big Sam หันปืนเร็วๆหน่อยดิ Big Sam หันดิ Big Sam หันดิ Big Sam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  อดครับอด ยิงไม่ทันนะเจอด้านของ เอ เอ็ม เอ็กซ์ วาววิ่งมาปาดหน้าปาดหลังปาดซ้ายปาดขวาครับเนี่ยแล้วก็หายไปแล้วนะครับยิงไม่ทันนะแล้วบิ๊กแซมตอนนี้โอ้โหดมากเจอสาม หนึ่ง สี่ หนึ่งแล้วก็ตายไปครับตอนนี้เหลืออีกสามคนครับนะฮะ ขอให้มีความสุข โดนยิงตายแหลกครับโอ้ยขอให้มีความสุขครับนะขอให้ แหลกนะขอให้โชคดีครับผมช่วยอะไรไม่ได้ครับแหลกครับนะเออนะ นะครับช่วงนี้เน็ตมีปัญหานะครับที่ออฟฟิศผมเนี่ยเน็ตมันก็หลุดบ่อยมากนะฮะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร คุณชาลีบอกเสียดายเกมเล่นเกมแรกเก็บคะแนนเนี่ยแพ้นะเกมหลังๆนี่ชนะประจำนะครับไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะบางคนเกมแรกเนี่ยเล่นเก็บคะแนนเนี่ยจะแพ้นะส่วนเกมหลังๆที่เล่นแบบธรรมดาเนี่ยเล่นไม่มีอะไรไม่ไม่ไม่กดดันจะแพ้นะฮะเออก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ว่าเพราะอะไร ฝนตกแหลกกระจายนะครับ นะครับ นะ แต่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  แต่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 ตืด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 นี่ ไป แต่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  แล้วก็ตายไปแล้วตอนนี้เหลือคนเดียวเหลือแพนด้าไวรัสครับ นี่ฮะ ไม่ให้ลงน้ำด้วยเออจะยิงครับ เนี่ยครับ ใจร้ายอำมหิตครับไม่ให้ฮาราคิรีตัวเองฮะ หมูมอสบอกผมไม่ให้ผมจะฆ่านี่ ตีนะครับครับตีนะครับเราถูกยิง เราจับเป้ามันไม่ได้แล้ว เออ แล้วก็โดนแคปครับแพ้ไป โอเค วูลิเจอร์ จบแล้วครับขอบคุณครับ รู้จักครับมิกุนะ แต่ผมไม่ค่อยชอบมิกุเท่าไหร่ครับผมชอบเบอร์สองครับชอบมาอะไรนะเลนะมิกุรินปะนะผมชอบคนหัวแดงอ่ะเออที่ใส่แว่นๆน่ะนั่นแหละผมชอบคนนั้นน่ะเบอร์เบอร์สองอ่ะเลใช่ไหมเลชื่อเลยนะมิกุรินปะมิกุรินปะ ใช่ไหมนั่นแหละผมชอบเบอร์สองนะโตผมชอบผู้ใหญ่ครับผมไม่ชอบเด็กครับอืม นะผมชอบมิกุรินครับผมชอบหัวแดงฮะ ลินลินเนี่ยผมชอบคนนั้นแหละ ใช่ครับ อืมเบอร์สองครับใช่แล้วโอเคขอบคุณครับ